นะแก้ไขปัญหาผิดเกิดอะไรขึ้นนะมันคือการเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องยังไงล่ะ เราก็จะไปหาเรื่องใหม่เพื่อจะเอาความสุขมาทดแทนเรื่องเก่า แล้วมันก็จะวนลูปอยู่แบบเนี้ยวนลูปไปเรื่อยตายเกิดเกิดตายพัดภาคพบเจอพบปะกันใหม่แล้วก็พัดภาคแล้วก็พบปะกันใหม่หมุนวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกตรงเนี้ยว่าวัฏจักรวัฏวนการเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบจักสิ้นนะแต่ถ้าเราเฉลียวใจหันมามองสักนิดนึงเอ๊ะดูสิไอ้ความสุขจริงๆมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่กองรูปสิ่งแวดล้อมภายนอกหรือมันอยู่ที่ภายในนะถ้าท่านใดได้เอะใจเฉลียวใจตรงนี้สักนิดนึงเราก็จะเริ่มแยกแยะอะไรได้หลายๆอย่างแล้วในธรรมชาติเราก็จะเริ่มไหลไปกับธรรมชาติไหลไปกับสังคมไหลไปกับการเมืองมั่งอะไรบ้างเบาลงไปแล้วที่หลายคนไปเต้นเย้ยวๆกับการเมืองกับข่าวกับอะไรต่างๆนานาผมไม่ได้บอกหรอกว่าข่าวนั้นดีหรือไม่ดีแต่เห็นไหมว่าตอนที่เราไปตื่นเต้นตื่นตูมไปกระโตกกระตากับมันมีแต่เราอะที่ทุกข์ เราไม่ได้มีความสุขอะไรเลยนะแค่ไปรับรู้ไม่ว่าจะบวกจะลบสิ่งที่ได้มาสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทุกข์ทั้งนั้นเลยไม่เห็นจะมีความสุขเลยนะเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละถ้าเราเฉลียวใจสักนิดนึงเอ๊ะแล้วความสุขจริงๆที่ใจมันอยู่ตรงไหนนะแค่นี้แหละเนี่ยก็เริ่มตรงทางแล้วตรงทางที่พระพุทธเจ้าท่านสอนและพระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยก็คือให้หาความสุขที่แท้จริงนะแล้วเนี่ยท่านสอนเรื่องนี้แหละพุทธศาสนาว่าด้วยเรื่องนี้ทั้งนั้นเพียงแต่ความสุขที่ท่านพูดเนี่ยความสุขที่แท้จริงมันไม่ใช่สุขอย่างที่เราเข้าใจอ่ะเออนะหรือจะพูดให้ง่ายเนี่ยให้ตรงกันไปในทางเดียวกันเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยจะคุยกันด้วยเรื่องทุกข์และการดับทุกข์ เอ่อเพราะเมื่อเราคลี่คลายความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะให้ทุกข์เก่าหมดไปทุกข์ใหม่ไม่เกิดเราก็จะสัมผัสแต่ความเบาสบายตรงนี้แหละที่เรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์หรือความบรมสุขความสุขที่แท้จริงมันเป็นแบบนี้เนี่ยคือเป้าหมายของการภาวนาเมื่อเราจับแบบนี้ได้เราก็จะรู้แล้วว่าความรู้ความเข้าใจที่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละที่ที่เขาเทศที่เขาสอนที่เขาแนะนำกันมาอุปกรณ์ชิ้นไหนใช้ไปเพื่ออะไรเอ่อเมื่อเราหยิบจับอุปกรณ์ถูกเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตของเราได้อย่างปกติสุขและเนี่ยเป็นโครงร่างพื้นฐานคร่าวๆว่าเออการภาวนาเป็นแบบไหนนะอย่างแรกเฉลียวใจก่อนหันมาสำรวจความสุขความทุกข์ในตัวเองก่อนเพราะถ้าเราไม่หันกลับมาสำรวจความสุขความทุกข์ที่ใจและเอาความสุขความทุกข์ที่ใจไปอยู่ที่ของภายนอกไปอยู่ที่กองรูปไปอยู่ที่ธาตุสี่ของเหล่านั้นน่ะมันมาแล้วมันก็ไปมันเสื่อมมันเกิดแล้วมันก็ดับมันก็เสื่อมอยู่ตลอดเวลาเราก็จะเห็นว่าใจมันสวิงตลอดเวลาแล้วหาอะไรที่จีรังยั่งยืนไม่ได้นะเมื่อใดก็ตามเฉลียวมาปั๊บเอ้ยความสุขอยู่ไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นนะมันน่าจะอยู่ที่อื่นน่าจะอยู่ข้างในนี้เอ่อเมื่อเฉลียวใจแบบนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนต่อเอ้าเมื่อเริ่มสัมผัสได้แล้วความสุขไม่ได้อยู่ภายนอกแล้วเราจะสัมผัสความสุขที่อยู่ภายในยังไงล่ะ พระพุทธเจ้าท่านสอนบอกให้เริ่มจากทาน เริ่มยังไงล่ะก็ที่เราหยิบจับมีน้ำใจต่อคนรอบข้างอ่ะ เราทุกคนทุกท่านก็เคยมีน้ำใจทำบุญทำทานทำกุศลกันมาเยอะแยะแล้วก็ลองน้อมนึกถึงดูสินั่งอยู่ตรงเนี้ยเออลองนึกถึงน้ำใจที่เราเคยทำให้กับคนที่เรารักเห็นคนที่เรารักยิ้มมีความสุขจากการกระทำของเราน้อมมาใส่ใจดูสิหรือเอ้ยเราเพิ่งไปทำบุญทำทานไปมีน้ำใจไปแบ่งปันไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เออลองเอาเหตุการณ์เหล่านั้นน้อมกลับมาใส่ใจเราดูสิดูสิใจเราเป็นยังไง เป็นยังไง
คือฟังก็เข้าใจอะค่ะท่าน อย่างเรื่องที่บอกว่า สมมุติพอเราไปเสพสื่อ เสพอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นทุกข์ เป็นอะไรที่ทำให้เรากระเพื่อม แต่คนเราส่วนมากมันก็ชอบไปดู มันเหมือนมันเป็นความสุข ความอะไรแบบเล็กน้อย เหมือนเป็นกิเลส เหมือนความอยาก เราก็รู้ว่ามัน มัน มันไม่ดี มันทำให้เราโกรธ ทำให้เราโมโห อย่างงั้นอย่างงี้ แต่เราก็ยังชอบไปดู ต้องไปดู
ถูกต้อง
เหมือนเหมือน เหมือนต้องดูอะค่ะ คือทุกคน
ธรรมดาทำ
แล้วเด็ก ๆ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันยิ่งเสพติด
อ่า
ยิ่งแบบมัน ยิ่งทะเลาะกันก็รู้ว่ามันมีปัญหา
อ่า
แต่ว่ามันก็ชอบดู พอไม่ดูปุ๊บมันรู้สึกเหมือนมันขาดอะไรไปมันเหมือนมันเสพติด
อ่า อ่าถูกต้องมันขาดอะไรไป
มันเพราะความอยาก หรือเราเราจะดับไอ้ตรงนี้ยังไง
อย่าอย่าเพิ่มเอาแค่นี้ก่อนก็เพราะมันขาดอะไรไปเนี่ยแหละก็เนี่ยแหละไอ้ตรงขาดอะไรไปเราไม่เสียเวลาสาธยายหรอกเพราะถ้าให้ทุกคนนั่งสำรวจเขาก็จะรู้สึกแบบโยมแล้วก็ได้คำถามนี้มาเราก็ไม่เสียเวลาอธิบายเลยเราก็ให้สิ่งที่เขาขาดไปดูสิเออไอ้ที่มันขาดเนี่ยมันต้องการความสุขพอใจมันได้ความสุขแล้วเนี่ยเดี๋ยวสิ่งเหล่านั้นมันจะทุเลาลงไปเองก็ที่เราลุกขึ้นมาลืมตาตื่นขึ้นมาผลักดันตัวเองให้ไปทำการทำงานให้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีคิดว่าเหมาะสมหาประโยชน์ใส่ตัวเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่างๆนานาแม้แต่ฟังข่าวก็ฟังเพื่อจะเอาประโยชน์เพื่อรักษาผลประโยชน์ตัวเองเพื่อจะพัฒนาตัวเองถามว่าเพื่ออะไรล่ะก็เพื่อความสุขของตัวเองที่มากขึ้นหรือรักษาความสุขเอาไว้จริงหรือไม่เออก็ตรงนี้ทั้งนั้นก็เนี่ยก็ที่มันรู้สึกขาดอะไรขาดก็มันขาดความสุขนี่แหละเราก็เลยจิ้มไปให้ถูกจุดไปเลยสิเออดูซิไอ้สุขที่เรามันรู้สึกว่าขาดแล้วไปทะยานไขว่คว้าเออมันเป็นความสุขจริงๆหรือมันเป็นความสุขที่เสื่อมหรือมันเป็นความสุขที่ขึ้นอยู่กับสิ่งของภายนอกที่มันมีการแปรเปลี่ยนตลอดเวลาหรือเปล่าเราไม่ลองเอะใจดูเรื่องแล้วว่าเอ้ยลองหาความสุขที่แท้จริงใส่ใจดูดีไหมเผื่อมันจะหยุดได้เข้าใจหรือเปล่า เออเนี่ยเราก็ไม่เราไม่อธิบายแล้วนะเราก็ใส่เข้าไปตรงๆเลยว่าเออก็ลองทำดูสิแต่อย่างน้อยๆได้สัมผัสความสุขชนิดหนึ่งที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยตัวของมันเองที่มันอยู่ข้างในที่มันไม่ได้อ้างอิงกับสิ่งภายนอกดูสิความสุขนี้มันแตกต่างมันละมุนละม่อมมันเบาสบายกว่าความสุขที่หวือหวา ที่ได้จากการยึดถือยึดมั่นครอบครองเป็นเจ้าของหรือที่ได้จากโลกหรือเปล่าเอ่อถ้าได้ลองสัมผัสเราก็จะได้สัมผัสถึงความแตกต่างพอสัมผัสได้ถึงความแตกต่างเดี๋ยวเราใจมันฉลาดจะตายไปมันก็จะรู้ว่าแบบนี้โอ้ยเบาสบายกว่ามันก็เริ่มที่จะไปทางนี้เองไม่ไปทางนู้นเองเหมือนโยมอ่ะถ้าโยมเจอวิธีหาหาเงินที่ง่ายกว่าโยมจะลำบากวิธีเดิมมาก
แต่มันก็เหมือนเสพอะไรแบบว่าเสพข่าวเสพอะไรมันก็สนุกมันก็มันอะไรเงี้ยมันก็ชอบมันก็แบบมันก็ต้องต้องไปดูทุกวันน่ะไม่ทราบว่าเพื่ออะไรมันแบบมันติดอะค่ะแล้วพอว่าอุ้ยวันนี้ไม่ได้ดูเหมือนขาดอะไรไปต้องไปดูหน่อยนึงไปเสพหน่อยนึง
เออ อ้าว อ้าวก็ถูกต้องแล้วก็เนี่ยด้วยความคุ้นเคยคอยเชิญเป็นงี้แล้ว
เสพการเมืองเสพอะไรโอ้ยิ่งเสพยิ่งสนุก ไปเสพทวิตเตอร์ไปเสพอุ้ยวันนี้อะไรขึ้นแฮชแท็กก็ต้องดูอุ้ยเดี๋ยวไม่รู้เรื่องก็ต้องไปนั่งไถไถไถมันก็เสียเวลาไปตรงนี้ซึ่งเราพยายามจะเลิกเสพติดไอ้พวกนี้มันก็ทำยังไม่ได้ค่ะท่าน
เออ
อยากจะอยากจะตัดไอ้นี่ไปเลย
อ่ะเอางี้ตอนเด็กเคยเล่นตุ๊กตาปั้นดินปั้นทรายไหม
เล่นค่ะ
โอ้ยตอนเด็กนี้แม่ห้ามคิดว่าห้ามได้ไหม
ไม่ได้
ไปตลอดแล้วตอนนี้ทำไมไม่เล่น
มันเบื่อ
เออ
มันโตขึ้นมัน
ก็ พอโตขึ้นอาจจะด้วยเบื่อด้วยความรู้ที่มากขึ้นด้วยรู้แล้วว่าอะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์อะไรเป็นสาระแก่ชีวิตไม่ใช่สาระแก่ชีวิตมันก็แยกแยะได้เองก็ตอนนี้เราอยู่ในวัยนี้ความสุขของเรายังขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกอยู่มันก็จะหวือหวาตื่นเต้นตื่นตูมให้อะดรีนาลีนมันหลั่งขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่มันแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลาและมันเป็นอย่างเงี้ยหรือจะเอาให้ง่ายให้ชัดที่มันชอบยื่นหูไปฟังเห็นชาวบ้านก็คุยกันตรงนั้นยื่นหูไปฟังอ่ะรู้ไหมมันจะไปเอาอะไรมันจะไปเอาคำชมไปเอาคำเพราะๆจากเขาแต่สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันได้มามันได้มาแต่ของไม่ดีทั้งนั้นแหละมันก็เลยเกิดทุกข์ขึ้นกับใจนะซึ่งอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ทุกคนจะได้สัมผัสอยู่แล้วเออแต่สิ่งที่หลายคนน่ะ ถือทุกคนละรู้แหละอันนี้ไม่ดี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 แล้วอะไรล่ะที่ดีที่เหมาะที่สมที่พึงกระทำ นะประเทศไทยนี่ก็แปลกนะอันนี้ห้ามอย่าไม่ดีไม่ดีไม่ดีและอะไรที่ดีไม่ค่อยสอนกันเลย บอกแต่ไม่ดีแต่ทางที่ดีไม่ค่อยชี้แนะกันนะซึ่งตรงเนี้ยทางที่ดีอันนึงที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยเอ่อท่านสอนให้กลับมาดูความสุขที่ใจไม่ใช่ดูความสุขที่เกิดขึ้นจากสิ่งภายนอกเออก็ตอนนี้แหละเอาโยมก็ลองทำอย่างที่เราบอกดูสิลองน้อมนึกถึงสิ่งดีๆที่เราเคยกระทำมาที่ทำบุญทำทานอะไรน้อมใส่ใจสัมผัสใจไปเรื่อยๆเอาแค่เนี้ยให้ใจมันได้สัมผัสซะก่อน นะถ้าเราไปนั่งมัวแต่คิดวิเคราะห์เหตุผลว่าเราเคยเป็นอย่างนั้นเราเคยเป็นอย่างนั้นอ้าวก็เคยเป็นก็ไม่ได้ว่าก็เคยเป็นก็สร้างนิสัยใหม่ใส่เข้าไปนิสัยใหม่ที่เหมาะที่สมซึ่งตรงเนี้ยตัวโยมเองก็ต้องเป็นผู้เลือกเองว่าเออเราลองดูซิอ่ะอาหารจานนี้มีคนบอกอร่อยเออเราก็ยังไม่เคยกินลองกินดูซะหน่อยนะนะแต่เราบอกก็เนี่ยก็หนูกินแต่เคยกินแต่อาหารชนิดนี้ชนิดนี้เออเอาละลองชิมชนิดนี้ดูดูซิเป็นไงพอถูกใจถูกจริตไหมถ้าถูกใจถูกจริตเดี๋ยวโยมกินบ่อยขึ้นความเคยชินอะไรต่างๆนานามันก็เปลี่ยนไปเอง นะภาษาพระเราเรียกว่าสร้างนิสัยใหม่ที่เหมาะสมในการภาวนาเพื่อจะพ้นทุกข์ เอ่อถ้าเราสัมผัสได้แล้วว่าใจเราเนี่ยที่ไปตื่นเต้นตื่นตูมกับข่าวตื่นเต้นตื่นตูมกับสิ่งแวดล้อมทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเออมันก็ได้สุขมาแหละแต่ทุกข์ตามมาเพียบเลยมันเริ่มไม่คุ้มอยากที่จะคลี่คลายอยากที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ออกไปเออก็ลองทำอย่างที่บอกดูให้ใจสัมผัสความสุขจากภายในดูสิเออแล้วทำไงล่ะก็เนี่ยที่ในชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็ทำคุณงามความดีมาตั้งเยอะน้อมสิ่งเหล่านั้นมาใส่ใจเอ่อ อ้าวลองดู
แล้วมันจะไม่ไปแสหาเรื่องอย่างอื่นเหรอคะพอพอทำอย่างนี้แบบสมมติใจเรามีความสุขแต่เราก็ยังไปเสพอย่างอื่นอยู่
อ่าที่มันเสพอย่างอื่นอยู่ก็เพราะมันยังไม่อิ่มทีนี้เราจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก่อนก็แล้วกันถ้าท้องโยมยังพร่องอยู่มองไปตรงไหนเห็นอาหารจานไหนก็น่ากินไปหมดจริงไหมแต่ตอนที่เรากินอิ่มในระดับหนึ่งมันยังไม่จุกนะอิ่มในระดับหนึ่งเอออันนี้ก็เฉยเฉยแต่อันนี้ก็ยังน่ากินอยู่หน่อยนึงเห็นไหมมันก็แต่ของมันจะเริ่มลดลงไปแล้วแต่ตอนที่มันจุกเต็มที่อ่ะ เออดูซิเห็นอาหารแล้วเป็นไง
ไม่อยาก
เออเนี่ยเห็นไหมมันแก้กันอย่างนี้ไม่ใช่ท้องก็ยังพองอยู่เห็นอาหารอย่าไปอยากกินนะอาหารมันไม่ดีอย่าไปอยากกินห้ามยังไงมันก็ไม่ฟังหรอกท้องมันยังพร่องอยู่เช่นเดียวกับใจเมื่อใจยังปรารถนาความสุขอยู่ได้จากทางไหนมันเอาหมดแหละมันไม่สนหรอกความสุขนั้นจะเป็นความสุขชั่วคราวหรือความสุขที่ยั่งยืนหรือความสุขจากภายนอกหรือความสุขจากการยึดจากอะไรมันไม่สนหรอกมันขอให้มันได้ก่อนเนี่ยแหละใจเพราะฉะนั้นเราก็เดินทางสายกลางเออก็เติมความสุขที่เหมาะสมให้กับเขาเท่าที่เราทำได้ส่วนที่มันเกินไปนั้นมันจะไปแวะข้างทางหน่อยบ้างก็ไม่เป็นไรค่อยๆคลี่คลายแก้ไขกันไปไม่ใช่เกร็งไปหมดแล้วเก่งไปหมดก็ทางสายตึงอีกไม่ใช่ทางสายกลางเข้าใจมาอ้าว
มันแวะมันแวะเยอะมากเลยค่ะมันแวะตลอดเลยค่ะแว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 ะ
เออ อ้าวก็เติมลองเติมแบบที่เราว่าดูสิมันก็จะค่อยๆลดลงไปเองแหละเออเหมือนกินอ่ะโอ้ยอยากกินนี่ไว้แต่ของมีประโยชน์ก็อยู่ตรงนี้เอาก็กินคู่ๆกันไปเดี๋ยวมันก็ค่อยๆพัฒนาเอง อืมแล้วลองชิมซะก่อน
หลวงพ่อหมายถึงว่าถ้าเกิดเวลาเรามีเวลา ก็ให้เราพยายามนึกถึงในสิ่งที่ดีๆ
ใช่
ที่เราเคยทำให้เราอยู่กับตัวเองให้ใจเรา
ถูกต้อง
ฟูไปกับสิ่งที่เราทำที่เราทำอย่างนี้แหละ
ถูกต้องอ้าวดูซิทีเนี้ยพอเราใจเราเป็นแบบนี้อานิสงส์มันจะเป็นยังไงรู้ไหมนะคืออย่างนี้อ่ะเปรียบเทียบนะมองโดยพื้นฐานทั่วไปถ้าสมมุติโยมนึกถึงใจที่เออนึกถึงเรื่องดีๆแล้วใจมันฟูใจมันยิ้มใจเราเบาสบายอยู่นะอ่ะสมมุติผมชมโยมโอ้ยแต่งตัวสวยจังเลยอ่ะใจเราพอได้ยินแบบนี้เป็นไง เออจะยิ้มแต่ถ้าเกิดใจเราพ่องหงุดหงิดเรื่องอะไรมาไม่รู้ผมก็พูดคำเดิมนะโอ้ยแต่งตัวสวยจังเลยเชื่อไหมโยมจะเข้าใจว่าไง
ประชดอีก
เออเขาไปชดเขาเหน็บแนมด้วยเห็นไหมทั้งนั่งที่คนพูดก็คนเดิมคำพูดก็คำเดิมแต่เมื่อใดก็ตามใจเรามีความสุขเป็นต้นทุนอยู่
ที่ใจเรา ค่ะ
การรับรู้สิ่งแวดล้อมอย่างน้อยๆมันดีกว่าติดลบแน่นอนจริงไหมเนี่ยจุดเริ่มต้นของการคิดบวกมองบวก positive thinking เป็นแบบนี้แหละมองไปพอเรามองแล้วใจเราก็สดชื่นก็เห็นไหมก็โลกก็โลกใบเดิมทุกอย่างยังมีเหมือนเดิมแต่พอใจเราตั้งต้นด้วยทานอะไรหลายๆอย่างมันก็เบาสบายขึ้น เออเนี่ยแหละวิธีการฝึกให้ใจตัวเองในสดชื่นเบิกบานนอกจากการทำทานมีน้ำใจแล้วก็ยังอยู่ที่การคิดบวกด้วยก็คือเป็นการฝึกให้ตัวเองเนี่ยเติมความสุขให้กับตัวซึ่งคิดบวกในที่นี้แตกต่างกับที่บางคนเข้าใจนะบางคนก็จะมองอ้าวคิดบวกกับโลกสวยเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากเลยนะรู้ไหมมันต่างกันตรงไหน นะมันต่างกันตรงปัจจุบันไอ้โลกสวยนี่คือเพ้อเอ้ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เนี่ยอยู่กับความคิดล้วนๆเลยอ่าแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนที่บอกมองบวกอ่าคือยังไงล่ะณปัจจุบันน่ะของที่เกิดขึ้นมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษในตัวมันเองในทุกๆสิ่งอยู่แล้วจริงไหมเราก็เลือกมองในที่เกิดประโยชน์ใจเราก็สดชื่นแล้วว่าเออก็
ให้เรามอง คือถ้าเราทุกข์เราก็ให้มองลองมองอีกด้านหนึ่ง
ใช
ว่าเหตุผลทำไมมันเกิดอย่างนั้นอย่างนี้มันอาจจะมีเหตุผลอื่น
่ ใช่ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ต้องอาศัยทั้งไหวพริบปฏิภาณทั้งประสบการณ์เพราะหลายครั้งเราเป็นผู้ถูกกระแทกมองยังไงยังไงเราก็ทุกข์มองง่ายก็มองบวกไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็มีเหตุการณ์เหล่านี้ถมเถไปนะซึ่งทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยการภาวนาก็เพื่อคลี่คลายแก้ไขตรงนี้แหละว่าเอ้ยสิ่งที่ถูกกระทบกระทั่งถูกกระทบกระทั่งแล้วทำยังไงให้ใจเราไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้ให้มันทุกข์ไปกับมันนะเนี่ยก็อันไหนที่แก้ไขไม่ได้ก็มาคุยกันเราก็จะให้คำแนะนำไปแต่โดยพื้นฐานเบื้องต้นตรงนี้ต่างหากล่ะที่เป็นตัวจุดสตาร์ทให้เราเนี่ยมีความสุขกับปัจจุบันกับเพศสภาวะของตัวเองไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเป็นใครหรือทำอาชีพทำงานอะไรนะแต่ละปัจจุบันนั้นๆอย่างน้อยๆถ้าเราเติมทานให้กับใจนะลมพัดมาก็เย็นแดดออกก็ดีนะแต่ถ้าหงุดหงิดลมทำไมแรงจังแดดทำไมร้อนจังก็เขาก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วใจของเราอะที่เพี้ยนก็ใจหรือเปล่าเออเนี่ยแหละเอาใจใส่ไปอย่างนี้ดูสิหรือไม่งั้นนะโอ้ยพอใจเราหงุดหงิดไอ้นายกคนนี้ทำไมมันพูดมากอย่างมันไม่ถูกใจมันอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอใจเรายิ้มเออวันนี้มันพูดดีเว้ย ตกลงมันเป็นที่เขาหรือเป็นที่เราก็ลองกลับมาสำรวจกันดูเออ
แล้วถ้าเป็นที่เขาตลอดอะ
เอ๊ะ อ้าวไม่รู้ไปลองดูสิ
อย่างสมมุติว่าหลวงพ่อคะ
เออ
คือสมมุติว่าเราอะเจอกับคนคนเนี้ย เราก็พยายาม สมมุติว่าเขาพูดไม่ดีกับเรา หรือว่าเขา เขาจะคิดละ เราไม่รู้อะนะคะ แต่เขาปฏิบัติเรากับเราไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงปฏิบัติกับเราไม่ดี แล้ว เอ่อ พอคิด เออ เขาอาจจะไม่ได้คิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามจะไปคิดบวกว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ย พรุ่งนี้เจออีก มันก็เหมือนเดิม มันไม่สา ในที่สุดมันแบบ มันคิดยากที่จะไปทางบวกแล้วอะ คราวนี้มันต้องแบบ เออ มาไม้นี้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อ่า นะรู้ไหมรู้ไหมไอ้ที่ทุกข์คืออะไร
<laughs> ต้องสวน ค่ะ
รู้ไหมไอ้ที่ทุกข์คืออะไร
เพราะคิด เพราะคิด
เออ
นี่คิดเองทั้งหมดใช่ไหม
ไม่ใช่ที่ทุกข์คือเราคิดจะรับมือกับเขาในอนาคตและที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือถ้าฉันจะต้องรับมือกับมันอย่างนี้อีกเรื่อยๆทนไม่ไหวแน่ๆเอาดูสิเขากระทำเราครั้งที่หนึ่งเออโอเค
ค่ะ เออ เราอุตส่าห์ให้อภัย
ครั้งที่สองอ่าโอเคเริ่มเข้าใจแล้วครั้งที่สามเชื่อไหม
ก็เดี๋ยว
พอครั้งที่สี่จะโดนน่ะ โอ้ยมันไม่คิดแค่สี่นะมันคิดไปถึงไหนรู้ไหม อันนั้นเลยเป็นพันๆเลยได้เจออีกไม่ไหวแล้วโว้ยทั้งๆที่ของตรงหน้าจะเจอหรือเปล่าก็ยังไม่รู้หรือจะเจอถึงแค่ครั้งที่เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้แต่พอนับเองคิดเองเออเองเป็นพันแล้วไม่ไหวแล้วเว้ยนะเขียนภาพวาดภาพให้ตัวเองกลัวเขียนเสือให้ตัวเองกลัวทั้งนั้นทั้งๆที่นะปัจจุบันมันก็แค่เหตุการณ์ตรงนั้น ซึ่งถ้าเราหยิบมาพิจารณาจริงๆเนี่ยเราจะได้เห็นว่าทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยพฤติกรรมที่เขาแสดงออกผมจะยังไม่ได้ให้เครื่องหมายว่าเขาว่าถูกหรือผิดนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆเลยคือตอนที่เขาแสดงออกแล้วเราที่เป็นผู้รับสารที่เป็นผู้ตีความเราตีความได้ถูกต้องมากน้อยขนาดไหน เพราะบางครั้งเราหงุดหงิดแค่เขากระดิกแค่เขากระดิกหูเราก็หงุดหงิดแล้วจริงเปล่าเราก็เก็บเขาทุกอย่างแล้วแต่วันไหนเราอารมณ์ดีเขาก็บางครั้งก็ไม่ได้เห็นมีอะไรแล้วก็เออเออหยวนหยวนเว้ยก็ปล่อยไปได้นะเพราะฉะนั้นผมยังไม่ได้ให้ค่าเขาว่าถูกว่าผิดนะแต่เรามาแก้ที่เราก่อนเพราะแก้ที่เราเราแก้ได้เลยจริงมะเออแล้วแก้ที่ใจเราก่อนโยมลองเอาใจของโยมมาอยู่กับทานดูซิแล้วดูซิเรื่องมันเบาลงไหมพอเรื่องมันเบาลงแล้วให้ไปลองทำดูก่อนเรื่องมันเบาลงถ้าเบาจริงเดี๋ยวเราจะสอนอีกว่าเอ้ยไอ้ที่ยังไม่ที่มันยังไม่เบาไปแก้กันยังไงแต่ตอนนี้ให้ไปทดลองดูก่อนว่ามันจริงก็เปล่าเออว่าที่พูดไปขี้โม้เปล่าเออไปลองดูก่อนให้ใจเราอยู่กับยิ้มยิ้มเนี่ยไอ้ยิ้มมาจากไหนล่ะก็มาจากที่เราหยิบจับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละใส่เจตนาใส่ใจที่มีน้ำใจเข้าไปแล้วทำไงล่ะเอายกตัวอย่างหน้าที่การงานของเราเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นทานซะอ้าวอย่างเช่นอาจจะต้องไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลคนนั้นคนนี้เออ ยกต้องยกน้ำไปให้แม่เงี้ยแล้วเรามองว่าเป็นหน้าที่ที่เราต้องดูแลเขามันก็อย่างนึงแหละแต่ถ้าเราใส่เจตนาที่มีน้ำใจเข้าไปเออเราเอาของอร่อยอร่อยเอาน้ำเย็นๆไปให้เขากินเขาจะได้สดชื่นแค่คิดแค่เนี้ยเห็นไหมการกระทำเหมือนเดิมเออแต่ใจเราเบาละ เออเออแค่นี้เองก็ให้ใส่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในทุกๆการกระทำเข้ามาเติมใจเราไปเรื่อยๆผนวกกับการมองบวกที่ได้สอนไปเมื่อกี้เออณปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมี สิ่งที่มีคุณประโยชน์เยอะแยะเรามองไปก็เออดีแล้วแล้วแดดเปรี้ยงขนาดนี้เออดีแล้วเว้ยไอ้คนที่เขาตากผ้าก็จะได้แห้งเออคิดอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าไปคิดอู้ยแดดอะไรมันร้อนนักนะตัวเราก็ไม่ได้โดนแดดแต่ก็นั่งบ่นอยู่นั่นแหละก็ใจใช่ไหมเออเนี่ยอย่างเงี้ยมองไปอย่างเงี้ยใจมันก็ฝึกให้ใจมันสดชื่นเข้าไว้สดชื่นเข้าไว้พออะไรมากระทบดูซิมันจริงอย่างที่เราพูดไหมไอ้หยวนหยวนมันเกิดขึ้นแล้วยังไม่ต้องเอาให้มันหมดจดเกลี้ยงเกลาหรอกเอาแค่ให้มันเบาขึ้นก่อนเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยทำแล้วมันได้ผลจริง แม้แต่ทำร้อยครั้งมันได้สักครั้งหนึ่งก็เออแสดงว่ามันมันมีโอกาสเป็นไปได้เออไม่ใช่ว่าโอ้ยอย่างนั้นเนี่ยไปลองซะก่อนเข้าใจไหมเนี่ยวันเนี้ยทั้งวันเนี่ยให้การบ้านไว้เลยเอออยู่กับใจยิ้มยิ้มมองไปตรงไหนก็ให้มันสดชื่นเออหรือมักง่ายเนี่ยเห็นคนไหนเห็นตรงไหนที่เขากำลังแสดงน้ำใจต่อกันนะภาษาพระเราเรียกว่าอนุโมทนาเอ่อภาษาเรียกว่าชาวบ้านก็เรียกว่าเออยินดีด้วยนะที่เธอได้รับความสุขก็เหมือนเราเห็นคนสองคนที่เขามีน้ำใจต่อกันเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะเห็นเขามีน้ำใจต่อกันเราก็เอออนุโมทนานะยินดีกับเธอด้วยเออเธอได้รับความสุขนะแค่นี้ใจเราก็สดชื่นแล้วเนี่ยก็มองอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วดูซิเออพรุ่งนี้เราให้ไปลองคืนเนี้ย แล้วดูซิเป็นไงถ้าว่างไม่มีอะไรทำให้ไปเดินถามว่าทำไมต้องเดินอ่าเราให้ไอเดียไว้แบบนี้ก็เพราะก็เพราะตลอดทั้งวันเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเราทำงานตลอดเออเดี๋ยวหูก็จะวิ่งออกไปความเอาเสียงเพราะๆเอาคำชมตามันก็จะคอยสอดส่องหาของสวยของงามเพื่อมาป้อนให้จิตใจของตัวเองแล้วมันก็จะทำงานอย่างเงี้ยตลอดนะตอนที่เราไปเดินจงกรมแล้วเดินยังไงล่ะก็เดินเหมือนเดินตลาดเดินออกกำลังกายทั่วไปแล้วแต่หน้าที่เราให้เราสัมผัส ลมหายใจออกอย่างเดียวคือโฟกัสที่ปลายจมูกอะตอนลมออกดูลมออกตอนลมเข้าเราไม่สนใจเขาปล่อยเขาเลยเขาจะเข้าก็เข้าปล่อยเขาไม่ฝืนไม่ขืนเขาตอนลมออกดูลมออกนะให้เดินแค่เนี้ยเดินไปธรรมดาธรรมดาเอ่อดูแต่ลมหายใจออก จุดประสงค์เพื่ออะไร เพื่ออย่างน้อยๆนะให้เราน่ะ ลดการรับรู้หรือพูดง่ายๆคือลดการส่งจิตออกไปอยู่กับตาหูจมูกลิ้นให้มาอยู่กับลมหายใจซะมั่งมันจะได้หยุดพักซะมั่งเออเพราะเราใช้ใจตลอดเวลาเลยทำงานก็ใช้ใจไปเที่ยวก็ใช้ใจใช้ทุกอย่างเลยเราไม่เคยให้เขาพักเลยเราให้เขาพักผ่อนสบายๆดูซิให้เขาอยู่สงบสงบข้างในดูซิมันเป็นยังไงบวกกับให้ ไปสัมผัสสัมพันธ์อะไรก็ให้ทานให้น้ำใจมันออกให้ใจยิ้มมันออกมาเข้าใจไหมเออลองฝึกแค่นี้ดูก่อนสิเป็นไง <laughs> อ่ะมีคำถามไหม
คือใจเราอะก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้อะไรใจเราก็รู้สึกฟูก็อิ่มตลอดแต่ว่าเราอะก็ยังไปเสพอย่างอื่นเหมือนกับว่าสมมติเราทานอาหารเราก็อิ่มแล้วแต่เราก็ยังอยากไปหยิบลูกอมหยิบ
กินขนม
เออ
ไม่ใช่ขนมแบบว่าคือลูกอมนิดหน่อยนั่นนี่เอาลูกอมเราก็ไปหยิบหลายรสมามาอมไปเรื่อยๆเหมือนกับที่เราชอบไปเสพสื่อเสพไอ้ไอ้
ค่ะ
เออ
ผัสสะอะไรเรื่อยๆอะพระอาจารย์เราจะทำยังไงให้มันลดตรงนี้เราต้องการจะลดไอ้พวก
อ่ะก็ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเพราะเราใจเรายิ้มเรามีความสุขจริงแต่เราไม่เคยฝึกให้เขาอยู่กับปัจจุบัน
ให้อยู่
ใจมันมองแต่ข้างหน้าตลอดจะไขว่คว้าเอาความสุขมากขึ้นเรื่อยๆตลอดตลอดมันเลยต่อให้อิ่มแล้วแต่มาหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึงมันจะหยุดตอนไหนรู้ไหมจุกแล้วเว้ยยอมมันจะไปทุกข์
มันไม่ยอมจุกอะพระอาจารย์
เอ้ยยอมทำไมจะไม่ยอมโยมไปดูดีๆเออลองฟังมากๆดูสิว่าไม่เอาแล้วปวดหัว เออเห็นไหมล่ะนะมันไปหยุดตอนนั้นแหละ
มันไม่ถึงจุดนั้นสักทีอะค่ะมันก็จะไปเสพอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยซึ่งเราอยากจะตัดไอ้การเสพออก
<laughs> อ้าวก็ไม่เป็นไรก็เนี่ยเอาเป็นว่าถ้ายังไม่ถึงจุดนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ให้เห็นเหตุว่าเป็นเพราะมันไม่อยู่กับปัจจุบันมันมองไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วถามว่าทำไงให้อยู่กับปัจจุบันล่ะก็ไปเดินจงกรมอย่างที่เราบอกเนี่ยเอ่อเดินดูลมออกไปเรื่อยๆพอเดินเหนื่อยเสร็จปั๊บมานั่งโยมบอกโยมมีใจยิ้มก็ดีแล้วก็อยู่กับใจยิ้มยิ้มบานๆแบบนี้แหละสัมผัสหัวใจเต้นลมออกช่วงจังหวะลมเข้าก็สัมผัสใจยิ้มยิ้มปิหรือตัวใจบานๆอย่างเงี้ยภาษาพระเราเรียกปิติตอนจังหวะลมเข้าสัมผัสปิติเอ่อ
ตอน หัวใจเต้น
เอ่อแล้วก็ตอนลมเข้าจะกลับลำเป็นลมออกก็สัมผัสหัวใจเต้นตอนลมออกดูลมออกแล้วรวมความแล้วก็คือสัมผัสนะไม่ใช่นั่งท่องนะสัมผัสปิติใจยิ้มยิ้มสัมผัสหัวใจเต้นสัมผัสลมออกเนี่ยหมุนวนอยู่อย่างเงี้ย
ไปตีหัวใจเต้น
เออแล้วดูซิไออาการวิ่งออกไปมันจะทุเลาลงไหม
ตอนตอนที่ทำอ่ะมันก็ไม่วิ่งแต่พอหยุดทำอย่าอยู่เฉยๆเวลาว่างมันก็ไป
อืม เออ อ่าก็เนี่ยก็ต้องทำไงล่ะ
ก็มันก็ ต้องทำตลอดใช่ไหมคะ
<laughs> ใช
คืออย่างเงี้ยเว่ลาตอนทำตอนเดินอะไรมันก็ไม่มันก็วิ่ง
เวลาเดินก็ให้คิด คิดถึงเรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนเดินสำหรับมือใหม่
หรือว่าตอนเดินไม่ต้อง
ปิติ
เอาแค่ลมออกอย่างเดียวเอ่อถ้าแต่ถ้าคล่องแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้มือใหม่เดินดูลมออกไปก่อน
เอาลมออกอย่างเดียวอ๋อ เอาแค่เอาแค่ลมออกอย่าง
เอ่อ
ตอนเดินมันไม่คิดหรอกตอนเดินมันไม่ตอนเดินตอนนั่งตอนที่ปฏิบัติมันไม่คิดมันไม่ทำอะไรแต่พอเราว่างเหมือนว่าเอ้ยขอเสพข่าวหน่อยขอดูนี่หน่อยขอเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนแบบ
เพราะว่ายังต้องมีใจยิ้มอยู่
สิ่งเร้ามันเยอะ
อ่าเอางี้ไม่เป็นไร
เราต้องทำตลอดแหละ
ทำตลอดถูกต้องบางคนก็จะงงเอ๊ะมันทำได้จริงหรือทั้งดูข่าวไปด้วยเจริญมรรคหรือปิติไว้ใจเต้นลมหายใจออกไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบโยมขับรถยนต์เป็นไหม เอ่อตอนเราหัดขับใหม่ๆเป็นไง โอ้โหเกียร์อยู่ไหนไหนจะเบรกไหนจะคลัตช์โอ้ยสารพัดเลยจริงไหมเกร็งไปหมดแล้วถามว่าขับได้คล่องขับได้ดีไหม
ตอนไม่คล่อง
เออแต่ตอนนี้ขับคล่องแล้วเป็นไงได้สนใจไหมเท้าแขนอะไรยังไงเกียร์ไงไม่ได้สนใจเลยใจไปอยู่ไหนไม่รู้รถก็ยังขับได้เหมือนกันเมื่อใดก็ตามโยมเจริญปีติหัวใจเต้นลมหายใจออกจนคล่องโยมจะสามารถนำสิ่งเหล่านี้หรือที่ปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกเราเรียกกันว่ามรรค โยมจะสามารถเจริญมรรคไปพร้อมๆกับการทำงานทำการทำงานอะไรหลายๆอย่างได้เมื่อเป็นแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีสติรู้เท่าทันตัวเองไม่ให้ตัวเองหลุดออกไปอยู่ไปอินกับสิ่งเหล่านั้นมากเกินไปแล้วมันยังมีแรงเขาเรียกมีแรงเฉื่อยของทานของปิติของความเบาความสุขใจอิ่มอกอิ่มใจอยู่ในเนี่ยให้ไปเอาความสุขจากข้างนอกน้อยลงไปด้วยมันก็เลยจะไปคู่กันแบบนี้
งั้นตอนที่ปิตินี่ปิติเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะ
เปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆก็ได้แต่เราแนะนำว่าก็ใช้เรื่องเดิมไปซะจนมันจืดซะก่อน
เรื่อยๆใช่ไหม ไม่แบบอย่างวันหนึ่งมันมีหลายเรื่องเงี้ยแล้วก็ปิติ
อ๋อ
เออ
อันนู้นปิติอันนี้
เพราะเพราะว่าจะมานั่งคิดเรื่องจริงๆก็เยอะ
วันหนึ่งมันหลายเรื่องนะสมมติเราจะเอาเรื่อง
มันหลายเรื่อง
เออ
ใหญ่ๆหรือไงฮะหรือว่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยทุกวันทุกอะไร
อ๋อเราเลือก ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เยอะ
เอาละ ได้ทุกเรื่องจะเรื่องเดิมเรื่องใหม่หรือเรื่องเดิมเรื่องใหม่สลับกันก็ได้ใจความสำคัญให้ใจเรายิ้มถ้านึกเรื่องนี้แล้วใจไม่ยิ้มก็เปลี่ยนเรื่องเออ
มีเรื่อยมันมีเยอะ เปลี่ยนเป็นเรื่องเก่าเรื่องอะไรก็ได้
เออหรือถ้ามีเรื่องเยอะจะนึกมันทุกเรื่องเลยก็ได้เพราะใจความอยู่ที่ใจยิ้มนะไม่ใช่อยู่ที่เรื่องเข้าใจเปล่าเออ
ค่ะค่ะ คือเหมือนว่าเราอันเนี้ยเราพอจะ
หรือถ้าเรามี skill สูงเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราก็ปิติของเราเองอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนที่ขับรถ
อ้าวถ้ายิ้มได้อย่างนั้นก็โอเค
เราจะยิ้มเหมือนท่านไงท่านยิ้มตลอดไงเราก็ยิ้มอยู่แล้วใช่ไหม
เออ เออ
แล้วก็หัวใจเต้น แล้วก็ออกทางเงา
นะถูกต้องแต่ไอ้ยิ้มตลอดเราต้องสัมผัสด้วยนะไม่ใช่โอ๊ยนึกนึกเอาเองว่าฉันยิ้มตลอดแล้วไม่ใช่ต้องสัมผัสด้วย
เอง ทั้งเดินและนั่งก็ทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องยืนเดินนั่งนอน
ทำเลยไหม เพื่อนอ๋อคุย
เพื่อนเพื่อนคนนี้แบบเพิ่งเคยมาครั้งที่หนึ่ง
เออเป็นไงฟังเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจ
เออ เอาเนี่ยแหละพื้นฐานเราให้แค่นี้แหละที่เหลือเดี๋ยวยกให้ท่านกระเชนเอาเดี๋ยวแค่นี้ก่อนพื้นฐานไม่เข้าใจตรงไหนตามไม่ทันตรงไหนไหม มีคำถามอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีเนี่ยการบ้านของเราเราให้ไปนะเจริญปีติหัวใจเต้นลมหายใจออกไปลองฝึก
ท่านคะถามนิดนึงคือตอนปิติที่เราหายใจเข้าแต่เราไม่ต้องคิดอะไรใช่ไหมเราแบบว่าตอนปิติที่แบบเหมือนสูดลมเข้า
จ้า ตอนตอนจังหวะช่วงหายใจเข้าเราไม่ดูลมเข้าไง
หาเราปิติเราปิติ
เรามาสำรวจใจเราที่เป็นปิติ
ใจแล้วว่าหายใจโล่ง
ถ้าใจเราไม่มีปิติเราก็น้อมนึกถึงเรื่องนั้นๆเหล่าไหนก็ได้แต่ท่านหันมาสัมผัสหันมาเหลือบดูแล้วเอ้ยใจยิ้มแล้วก็ไม่ต้องนึกอะไรทั้งนั้นอ่ะ
แล้วเราต้องรู้สึกถึงหัวใจเต้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเราค่อยปล่อยลมออก
ใช่
ก็วนไปอย่างนี้ไป
ใช่
มันก็คล้ายๆกับการบริกรรมใช่ไหมคะแต่นี่มันเป็น
ไม่คล้ายแหละอันนี้ใช้การสัมผัสเลยเออ เพราะบริกรรมมาเราเราเราเป็นคนเอาบังคับเขาไปจดจ่อแต่อันนี้เป็นการสังเกตการเขาถูกต้องความรู้สึกมีก็มีไม่มีก็รู้ว่าตัวเองขาดก็จะได้เติม
เข้าใจ ความรู้สึก ได้
เออ
ได้
อ่ะมีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีเนี่ยพื้นฐานการบ้านแล้วให้ทำแค่นี้เดี๋ยวเจอหน้ากันพรุ่งนี้มาคุยกันอ่าอ้าวส่วนความรู้ด้านอื่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านกระเชนท่านต่อนะ อ่าอ่านิมนต์อาจารย์